ปีใหม่ปีนี้ขอให้โช้คดีนะครับ วันนี้ลูกค้าก็นำ Forza 350 มาติดตั้ง Öhlins ต้อนรับปีมังกรทองซะเลย ไหนๆก็ปีมังกรทองแล้ว โช้คก็ต้องสีทองไปด้วยเลยสิครับ กับเจ้า Öhlins HO 018 ประสิทธิภาพเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลย แถมปรับได้ 3 ค่า ทั้ง Preload Rebound และ Compression บอกได้เลยว่านุ่มนวลตลอดการเดินทางแน่นอน และลูกค้าก็ติดตั้งพร้อมน็อตกันขโมยไปด้วย หน้าตาก็จะประมาณนี้เลย แถมติดตั้งง่าย ปลอดภัยหายห่วงด้วย และที่สำคัญ ถ้าซื้อที่ Motofiix ผ่อนได้ 0%นานสูงสุดถึง 6 เดือน พร้อมการรับประกันสินค้าอีก 2 ปี แถมบริการ fitting โช้คฟรีอีก 1 ปีนะครับ โปรโมชั่นและบริการดีๆ แบบนี้ต้องที่ Motofiix เท่านั้นนะครับ และสำหรับใครที่กำลังตามหา Öhlins อยู่เนี่ย สามารถเข้ามาดูสินค้าจริงได้ที่ Motofiix ทั้ง 3 สาขาเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นถนนจันทร์ เอกชัย 34 หรือซอยสุขุมวิท 71 หรือต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถทักมาหาเราได้ที่เพจ Motofiix ทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับผม